ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีสำหรับเช้าวันจันทร์ เริ่มสัปดาห์ใหม่แล้วนะคะ วันวันจันทร์ที่ แปด เดือนพฤศจิกายนนะคะ เนาะ เป็นไงบ้างกับเมื่อวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ ที่เป็นศุกร์ Non-Farm นะคะ ได้กำไรกันไหมเอ่ยนะคะ ก็ห้อง Up Skill ของเราก็ได้กำไรนอนกอดกำไรกันไปตามๆกันนะคะ ก็พาเทรดในช่วงข่าวนะคะ มีข่าวแล้วไงกลัวอะไรนะคะ มีครูเสียอย่างนะคะ อ่ะ โอเคสำหรับมาดูทองสำหรับอาทิตย์นี้กันนะคะ ตอนนี้ในแท่ง Day นะคะ Day เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ วันศุกร์จบเขียวขจีมากนะคะ ทุกคนจบเขียวขจีนะคะ เขียวเขียวมาตลอดเลยนะคะเนาะอ่าก่อนจะดู Day ขอไปดู week หน่อย เพราะว่านี้มันเริ่มต้นต้นสัปดาห์สัปดาห์ใหม่นะคะ สัปดาห์ที่แล้วเขียวขจีมาทั้งแท่งเลยนะคะ แต่เขียวขจีของเขานี้ยังไม่สามารถที่จะทำ new high ฝั่งนี้ได้นะคะ ก็แต่ทำ new high แต่สำหรับตรงนี้ได้แล้วนะคะ ก็ new high แล้วนะคะ แล้วก็เขียวขจีมาแบบนี้นะคะ ถ้าทั้ง week เนาะ ถ้าดูจาก week เล่นเล่นเล่นหน้าไหนตอบได้ชัดเจนค่ะ เล่นหน้า buy นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าต้นสัปดาห์เนี่ยเขาจะต้องย่อลงมาให้เราได้แบบเข้า buy ที่จุดสวยๆหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะวิ่งเลยตั้งแต่สัปดาห์นี้ ตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะคะ ก็ต้องไปดูใน time frame ย่อยกันนะคะเนาะอ่ะดู day กัน day เขียวขจีนะคะ เขียวขจีแล้วตอนนี้ก็เริ่มเมื่อตอนตอนวันตอนเช้านะคะเขาย่อลงมานิดนึงแล้วนะคะ มารับคนนิดนึงแล้วนะคะ เป็นแนวนี้ที่เขาทำกราฟเกินขึ้นไปได้นะคะ ก็ค่อยๆขึ้นไปอยู่นะคะ วันวันจันทร์ด้วยแหละ วันเช้าวันจันทร์ยังไม่ค่อยแบบมีอะไรมากวันเปิดตลาดวันแรกนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูใน time frame เอช สี่ กันนะคะอ่าสังเกตการขึ้นนะคะอ่าสังเกตการขึ้นใน เอช สี่ เนาะ เอช สี่ เขาเขาขึ้นแบบอ่าจิตรงนี้ถ้ารวมแท่งกันนะคะ อันนี้เป็น doji อันนี้ firm แล้วก็อันนี้ขยายอ่ะเดี๋ยวทำให้จิ firm ขยายมาแล้วนะคะอ่า firm เท่าไหร่หนึ่งร้อยร้อยกว่านะคะเนี่ย firm firm หนึ่งร้อยกว่ากว่านะคะ อันนี้เป็นหนึ่ง สอง สามขยายขยายเห็นชัดเจนนะคะ เป็นขยายนะคะ ก็ลุ้นกันว่าเขาจะสามารถส่งระยะได้ครบไหม เพราะถ้าเกิดว่าใน เอช สี่ นะคะกับเกินตัวนี้ที่เห็นชัดๆใน เอช สี่ เนาะ ส่งต่อครบหรือยัง อ่า ยังไม่ครบทุกคน ยังไม่ครบนะคะ ก็ถ้ายังไม่ครบ ต้องไปดูใน time frame day ว่าเขาจะถึงไหนนะคะ อ่า แถวๆนี้ค่ะ ถ้าส่งครบจะอยู่แถวๆนี้ค่ะ ยอดนี้นะคะ ประมาณ สองแปด เกือบเกือบสองแปด เดี๋ยวทาบก่อนแป๊บนึง อ่าแถวแถวสองหกค่ะสองห้าสองหกนะคะสองห้าสองหกก็จะเป็นแนวหนึ่งที่เป็นแนวรับต้านอยู่นะคะสำคัญอยู่นะคะแต่เขาจะไม่ลงมารับคนหน่อยหรอไม่รับเราหน่อยหรอแต่เหลืออีกนิดนะคะที่จะส่งให้ครบร้อยนะคะปกติน้องจะแถมเสมอนะคะเพราะฉะนั้นลุ้นวันนี้ค่ะลุ้นถ้าเขาขึ้นไปเลยนะขึ้นไปเลยก็เนี่ยไปตามเราเราไปรอรอสังเกตดูรอลุ้นสองสองก่อนค่ะเพราะสองสองมีกราฟเกินอยู่หนึ่งตัวที่เขายังไม่ได้ย้ำนะคะสองสองสองสามนะคะถ้าเขาไปแตะตรงนี้แล้วเขาลงกลับมารับคนได้เนี่ยก็จะดีมากนะคะก็จะไปต่อระยะยาวแต่ถ้าเขาขึ้นเลยขึ้นเลยไม่ได้รับคนแบบนี้นะคะก็มีโอกาสที่จะโดนตบมาแรงๆเพราะตอนขาขึ้นเขาก็ขึ้นโครงสร้างไม่สวยนะคะอ่าแนวรับต้านก็ไม่ไม่ค่อยแข็งแรงโครงสร้างไม่สวยเอาว่างั้นนะพร้อมโดนตบได้ทุกเมื่อเหมือนกันนะคะเนาะก็ระยะที่น้องขึ้นไปก็แถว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 โซนโซนสองห้าค่ะสองห้ากับสามศูนย์นะคะหนึ่งแปดสองห้ากับหนึ่งแปดสามศูนย์อ่ะทีนี้พอดูใน เอช หนึ่ง สำหรับระยะคือเขายังส่งไม่ครบร้อยนะคะก็ยังเป็นระยะของตัวนี้อยู่นะคะของตัวใหญ่อยู่นะคะไหล่ซ้ายกับไหล่ขวานี้ Head and Shoulder นี้ยังส่งไม่ครบนะคะต้องส่งให้ครบร้อยก่อนนะคะขั้นต่ำนะคะทีนี้ตอนนี้เขาขึ้นไปแล้วอะแล้ว speed line เขาค่อนข้างชันมากเลยนะคะทุกคนเอากราฟเกินตัวนี้เขาทำกราฟเกินหนึ่งตัวนะคะคลุมคลุมคลุมก้อนนี้แล้วนะคะระยะกราฟเกินนี้ส่งเท่าไหร่เอ่ยโอ้มองไม่เห็นเลยนะคะต้องไปดู day อีกแล้วเหรออ่ะระยะของเขาอยู่แถวแถวสองสามค่ะทุกคนอยู่แถวสองสามเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นกราฟเกินตัวเล็กก่อนนะคะลุ้นสองสามสองห้าก่อนนะคะถ้าเกิดว่าเขาเอาขยายเข้าสังเกตใน time frame เล็กค่ะถ้าเขาเอาเขาเอาขยายเข้าในแถวแถวเส้นนี้นะคะสองสามสองห้านี้นะคะไม่เกินนี้นะคะกลุ่มนี้ถ้าเอาขยายเข้ารอเขาย้ำแล้วไปต่อค่ะแต่ถ้าเขาเอาหดเข้าเราก็ค่อยรอจังหวะเข้าแล้วตบลงมานะคะโดยประมาณนี้น้องทองพอเขาขึ้นสูงแล้วนะดู time frame เล็กนี่แทบไม่เห็นอะไรเลยนะคะทุกคนเนี่ยสุดแล้วเนี่ย ต้องไปดู time frame ใหญ่อย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ทองจะไปต่อได้ค่ะเขาต้องทำสามหดให้เราเห็นก่อนเพราะถ้าดูตรงนี้นะคะขยายเนี่ยขยายไปนะคะเจอขั้นเทนตัวหนึ่งแล้วก็เริ่มค่อยๆหดลงค่อยๆหดลงอันนั้นต้องไปต่ออีกนิดให้ครบระยะแล้วก็ทำสามหดให้เราเห็นชัดๆแล้วก็ค่อย sell กันลงมาแต่ถ้าเขาขยายต่อนะคะก็ตาม buy ค่ะประมาณนี้ค่ะสำหรับน้องทอง